ที่สโมสรทหารบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผบ.ทบ.ในฐานะรองผอ.รมน.เปิดเผยถึงกรณีการนำชื่อของสิบตำรวจโทหญิงปมทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงไปใส่ช่วยราชการกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าแต่ไม่ได้ไปปฏิบัติงานจริงว่าทั้งนี้ทางหน่วยงานกำลังตั้งกรรมการตรวจสอบอยู่เพราะทุกหน่วยงานก็เหมือนกับระบบราชการเวลาพบข้อบกพร่องก็ต้องตรวจสอบและแก้ไขไม่มีใครสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรณีที่มีการแฉของกำลังพลจากกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าผ่านเพจออนไลน์ว่าเป็นการเบียดบังอัตราของกำลังพลในการเอาชื่อไปใส่เหมือนเป็นกาฝากของกองทัพนั้นก็ต้องตรวจสอบว่าอะไรเป็นอะไรอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือมีข้อบกพร่องก็ต้องแก้ไขเมื่อถามว่าปัจจุบันมีช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเท่าไหร่ผบ.ทบ.บอกว่าจำไม่ได้เพราะมีเยอะมากกำลังพลของกอรมนมีหลายหมื่นคนต้องรอให้หน่วยงานตรวจสอบเพราะเรื่องนี้ต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบส่วนได้ขีดเส้นใต้ระยะเวลาตรวจสอบหรือไม่นั้นเพราะว่าสังคมให้ความสนใจผอทบ.ระบุว่ามีห้วงเวลาตามระเบียบอยู่แล้วเมื่อถามย้ำว่าแล้วเมื่อไหร่ผู้บัญชาการทหารบกระบุจำไม่ได้เพราะระเบียบมันเยอะมาก